สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูว่า iPhone X หรือว่า iPhone สิบ ท้ายๆปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมาก็เจอทั้งข้อดี แล้วก็ข้อเสียพอๆกันเลยนะครับ ก็น่าจะหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไม่นาน iPhone สิบสี่ ก็น่าจะเปิดตัวออกมาแล้วนะครับ ก็จะทำให้ iPhone X นั้นนะครับจะเก่าลงไปอีกปีหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้หรืออยากซื้อ iPhone X ก็อยากให้รออีกสักนิดดีกว่านะครับ เพราะว่าราคาน่าจะลดลงมาเยอะพอสมควร แล้วก็เครื่องนี้นะครับผมซื้อมาจาก Shopee ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช สีดำ ซึ่งสีดำนั้นเห็นเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะใส่เคสกันอยู่แล้ว
Okay.
แล้วก็ผมได้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ สิบห้าจุดหกจุดหนึ่ง แล้วก็ iPhone X ยังได้ไปต่อกับ โอ เอส สิบหก ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช หน้าจอจะไม่ใช่จอแท้เป็นจอ โอ อี เอ็ม เวลาเราเลื่อนเนี่ยครับ จะเป็นเหมือนภาพซ้อนนะครับ เหมือนหน้าจอไม่มี refresh rate นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ คือมันจะเป็นภาพซ้อนๆ จริงๆมันมีผลต่อการใช้งานเยอะอยู่นะครับ ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าคิดว่าจะไม่มีอะไร แต่พอเวลาใช้ไปแล้วนะครับ มันมีอยู่เยอะเหมือนกัน อ่า แล้วก็ในส่วนของสเปคนะครับ ผมจะบอกแบบย่อๆสั้นๆก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้ว เป็นจอ OLED นะครับ ความละเอียด Full เอช ดี แรมให้มา สามจิก ความจุ เริ่มต้นที่ หกสิบสี่ ตัวชิปจะเป็น เอ สิบเอ็ด Bionic นะครับ กล้องหลัง สอง ตัว สิบสอง ล้านทั้งคู่ มีเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ซูม กล้องหน้า เจ็ด ล้าน แบตเตอรี่สอง ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ อ่า สเปคคร่าวๆประมาณนี้เลยครับ จากที่ผมได้ลองใช้งานมาปัญหาที่เจอหลักๆเลยคือเรื่องความร้อนครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นแค่เพียงโซเชียลมีเดียธรรมดาก็ตาม ก็ร้อนแล้วนะครับ แบบว่าเล่นประมาณสัก สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ความร้อนก็จะเริ่มมา ยิ่งเราดูที่เป็นคลิปสั้นของแต่ละแอปนะครับ ของแต่ละแพลตฟอร์ม ถ้าเราดูไปยาวๆแบบติดๆกันเลยสักครึ่งชั่วโมงนะครับอขอแค่ครึ่งชั่วโมงพอ คือต้องบอกว่า ความร้อนจะทะลุเคสออกมาเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นที่เครื่องของผมนะครับ ที่เป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช ผมก็เลยไปเทียบกับเครื่องศูนย์แท้มา ก็ปรากฏว่าร้อน คล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นที่รุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ยังลื่นอยู่นะครับ ยังใช้ได้ปกติ แบตก็ไม่ได้ลดไวอะไรนะครับ ก็ลดปกติ แต่แค่ผมสงสัยว่าเครื่องทำไมมันร้อนนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่หน้าจอความละเอียดเยอะด้วย แล้วก็เป็นจอสัดส่วนใหม่รุ่นแรกของทาง Apple นะครับ เหมือนยังขาดขาดกันเกินอะไรอยู่นะครับ อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานมา ส่วนการดู YouTube นะครับ เนื่องด้วยหน้าจอรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น อ่าเลยทำให้คุณภาพในการดู YouTube สามารถดูได้ อ่า หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมแบบ เอช ดี อาร์ นะครับ การดูแบบ เอช ดี อาร์ แตกต่างจากทั่วไปยังไง อ่า ก็คือตัวเครื่องจะเร่งแสง จะปรับภาพ ปรับทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนมากไฟล์ที่เป็นไฟล์ เอช ดี อาร์ จะเป็นพวก ถ่ายวิว อ่า เป็นสารคดีอะไรพวกนี้นะครับ ตัวอย่างหนังซะส่วนใหญ่
แล้วแล้วผมจะงดระเบียบให้คุณงั้นเราก็เหมือนทีมเป็นพันธมิตรอะไรเครื่องนั้น
ความลับ ฉันไม่ได้พูดว่าพันธมิตร
แบบคู่หูคู่ซี
ไม่
ผมไม่เป็นคือคบกันแบบไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าเหมาะนะ
ไม่ไม่ ไม่ ที่ฉันกำลังจะบอกก็คือสัญญาลูกผู้ชาย ขอเวลาฉันถึงสุดสัปดาห์
ในตัวของแอปธนาคารต่างๆก็ยังใช้ได้ปกติเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้าง เริ่มที่กล้องหลังก่อนเลยนะครับ กล้องหลังจะมีแค่เลนส์หลักแล้วก็เลนส์ซูมนะครับ ไม่ไม่มีเลนส์วายมาให้ หน้าจอเป็นแบบ OLED ครับ เวลาเราถ่ายสีมันจะเข้มกว่าของจริงเยอะเลยนะครับ ดูจากรถที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ยครับ ถ้าเป็นโหมดบุคคลนะครับ ก็จะมี แสงไฟให้เราเลือกห้าแบบ แบบไหนสวยเราก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนมากโหมดบุคคลถ้าเราไปถ่ายของหรือถ่ายสินค้าเนี่ย มันจะละลายหลังให้เราไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าถ่ายคนมันก็ทำได้ปกติอยู่แล้ว เผื่อเพื่อนๆบางคนนะครับ อยากได้ไปถ่ายสินค้าลงขายอะไรแบบนี้ มันถ่ายได้ครับ แต่คือต้องได้ระยะจริงๆนะครับ ถึงจะถ่ายได้ ส่วนภาพถ่ายเลนส์หลักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ไปเทียบกับเครื่องอื่นหรือรุ่นอื่นนะครับ แค่นี้ผมก็มองว่า มันสวยแล้วมันดีแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเอาไปแต่งเพิ่มทำเพิ่มกันอยู่แล้ว ซึ่งรูปที่ได้จาก iPhone นะครับ เอาไปทำต่อง่ายมากๆ ส่วนงานวิดีโอกล้องหลังถ่ายได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรม งานวิดีโอของ iPhone ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับ เขาเก่งอยู่แล้วครับเรื่องงานวิดีโอ จะมีติอยู่อย่างเดียวนะครับ คือการโฟกัส ถ้าเราถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรม นะครับ การโฟกัสจะช้ามากนะครับ ต้องรอประมาณ สาม วิ สี่ วิเลยนะครับ ถึงจะโฟกัสให้ อันนี้คืออย่างเดียวเลยนะครับ ที่จะติสำหรับงานวิดีโอกล้องหลัง ส่วนกล้องหน้า เจ็ด ล้าน ก็จะมีโหมดบุคคลมาให้เหมือนกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมว่าดีนะครับ ถึงมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ จริงๆก็คงไม่มีใครสังเกตนะครับว่าผมเราถูกเบลอหายไป หรือหน้าระแวงหายไปนะครับ ดูดีๆบางทีก็เหมือนตัดภาพมาแปะเหมือนกันนะครับ ส่วนโหมดปกติก็เวลาถ่ายรู้สึกเหมือนหน้าเราจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ส่วนวิดีโอกล้องหน้าครับ ถ่ายได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม เนื่องจากเป็นกล้องหน้าเจนเก่าครับ ภาพหรือวิดีโอที่ได้จะออกไปทางมืดๆหน่อยนะครับ ถ้าถ่ายย้อนแสงหรือที่แสงน้อยๆ นี่คือไม่ได้เลยนะครับ ภาพจะมืดแบบมืดมากนะครับ ก็ให้เน้นแสงเยอะๆเข้าไว้จะดีที่สุดเลยนะครับ การตั้งค่าของเกม พับ จี เดี๋ยวผมตั้งค่าสูงสุดที่ตัวเครื่องจะสามารถตั้งได้นะครับ ก็คือกราฟิก เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate เป็น Ultra เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่า จะมีอาการกระตุกไหมนะครับ ตอนนี้เริ่มเกมใหม่ๆยังลื่นอยู่ เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ต้องรอดูว่า ถ้าเครื่องร้อนเมื่อไหร่เนี่ยยังจะเล่นได้เหมือนเดิมไหมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาลองเอามาเทสเกมกัน ก็เวลาเครื่องร้อนจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับ มันจะกระตุก เล่นมาสักพักหนึ่งตอนนี้ความร้อนเริ่มมาแล้วครับ แต่ก็ยังลื่นปกติอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องร้อนจัดเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเล่นได้ จะมีเริ่มกระตุกนิดหน่อย แต่แค่ยังนิดหน่อยอยู่นะครับ ยังไม่เยอะ หรือของผมมีแต่บอทหรือเปล่านะครับ เลยทำให้เล่นได้อยู่ แต่ถ้าเป็นเกมที่สเปคหนักๆอย่างเกนชินคือตั้งค่าสูงไม่ได้เลยนะครับ ต้องตั้งค่าให้ต่ำแล้วเลือก frame rate เป็น หกสิบ นะครับ ถึงจะเล่นได้ ถ้าเกิดเราตั้งค่าสูงนะครับ จะเล่นได้แค่ สองถึงสาม นาทีแค่นั้นแหละครับ เครื่องร้อนสะดุดค้างมาครบทุกอย่างนะครับ ถ้าอยากให้เล่นได้ต้องตั้งค่าเหมือนที่ผมบอกครับ เล่นได้แน่นอนนะครับ ก็สรุปว่าข้อที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษคือเรื่องความร้อนนะครับ ถ้าใช้งานติดๆกันหลายๆชั่วโมง ความร้อนมาเต็มแน่นอน แล้วใครที่เป็นสายเกมอันนี้ผมไม่แนะนำ ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ แต่มันไม่เหมาะกับสายเกมจริงๆ ถ้าใครซื้อมาเล่นแค่โซเชียล ดูหนัง ดูซีรีส์ ดู YouTube ตอบแชท แค่นี้ใช้งานสบายๆครับ เพราะว่าจอสวย แล้วก็เป็นจอสัดส่วนใหม่ด้วยนะครับ หลักๆเลยประมาณนี้ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้
Okay.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ